แอ๋มน้องสาวแท้ๆของแอฟทักษอรค่ะ วันนี้จะพาทุกคนได้มาทำความรู้จักซึ่งทางด้านของสาวแอ๋มนั้น แต่งงานย้ายไปอยู่กับพ่อเลี้ยงที่อเมริกันค่ะ เปิดภาพของคุณแอ๋มน้องสาวแท้ๆของแอฟทักษอร ต้องบอกว่าเธอเป็นคุณแม่สุดสตรองจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงสาวหน้าสวยอย่างคุณแม่แอฟทักษอรที่ล่าสุดออกมาเผยภาพน้องสาวให้ได้เห็นกันหลังจากที่ไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่ต่างประเทศ ต้องบอกว่าความสวยนั้นเหมือนแอฟมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ